สงสารท่านอุเทนนะครับแต่ต้องรับผิดชอบการกระทำไม่ก็คือดิฉันเตือนแล้วไงดิฉันก็เตือนท่านอุเทนแล้วดิฉันก็บอกแล้วว่าเขาพูดด้วยวาจาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มีหนังสือตักเตือนทางการ อีกครั้งหนึ่งสองครั้งแต่ถ้ามันมีอีกครั้งหนึ่งอ่ะท่านจะลำบากแล้วก็เป็นแบบที่ดิฉันพูดจริงๆเพราะว่าแทนที่แบบท่านจะนิ่งเงียบไปซะ ระบบพระมันเป็นแบบนี้นะคะระบบพระเนี่ยมันไม่เอื้อให้เราแบบ ออกปากออกเสียงอะไรได้เลยอันนี้เข้าใจในลึกเข้าใจเหมือนกันนะคะเข้าใจในสิ่งที่ท่านอุเทนโดนเพราะว่าดิฉันก็เคยอยู่ในความเป็นพระมาก่อน ฉะนั้นถ้า ท่านไม่อยากมีปัญหาท่านต้องไปหาวัดอยู่แล้วท่านเป็นเจ้าวาดเองค่ะ เป็นเจ้าอาวาสเองท่านก็กลับไปอยู่จังหวัด มาตุภูมิท่านก็ได้ไปอยู่พะเยาก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ที่มันสงบสำหรับท่านน่ะ แล้วก็เลิกแบบ คือแบบว่าอย่างเงี้ย คือแบบว่าท่านคือแบบไม่ลดลาวาศอกอ่ะเท่าที่ดิฉันดูอ่ะนะ คือท่านไม่ยอมลดลาวาศอกเลยขนาดเจ้าคณะ ที่ดูแลท่านนะคะคณะเก้าวัดชนะสงครามอ่ะท่านก็ยังอัดคลิปแบบว่าโต้ตอบอ่ะโต้ตอบทุกคน โต้ตอบมหาวัฒนาโต้ตอบดิฉันโต้ตอบทุกคนอ่ะแต่เวลาแกเห็นคลิปใครพูดถึงแกคือแกไม่ยอมเลย ไม่มีความลดลาวาศอกเลยนั่นแหละ เมื่อท่านไม่ลดลาวาศอกท่านก็ต้องยอมรับผลแห่งการไม่ลดลาวาศอก จะโทษใครว่าใครไม่ได้นะคะทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม นะ กัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ท่านไม่หยุดไม่พักเลยอะแทนที่จะหยุดไปก่อนให้เรื่องมันซาเรื่องมันเงียบก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาสอนธรรมทีหลัง อันนี้ไม่หยุดไม่ตายทุกคนกดตะกร้านะคะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีพระอุเทนโดนขับจากวัดแล้วใช่ค่ะใช่สงสารท่านนะอันนี้พูดจากใจแบบไม่ได้เสแสร้งหรือไม่ได้สลิดดกแบบที่ท่านด่าดิฉันนะอันนี้พูดแบบคนที่ไม่ได้สลิดดกแบบที่ท่านด่าดิฉันก็คือ สงสารท่านจริงๆและรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ท่านสอนธรรมปกติมันดีอยู่แล้วแล้วท่านก็พรรษาเยอะแล้ว ท่านอุเทนได้ปริญญา9น่าจะปี35ทุกคน35ดิฉันเพิ่งเกิดได้ปีเดียวเองทุกคนดูดิ ท่านอุเทนเนี่ยพรรษาอย่างน้อยต้องมี30พรรษาแล้วเป็นพระเถระแล้ว อยู่วัดก็ตั้งนานแล้วไม่น่ามาแบบ ไม่น่ามาถือทิฏฐิถือมานะจนทำให้ตัวเองแบบเดือดร้อนแบบเนี้ย อ่ะแล้วก็ เจ้าคณะเขาก็เตือนดีนะเขาก็ให้เกียรติแหละอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้าง ท่านเจ้าคุณราชที่ท่านเป็นเจ้าคณะ 9นะที่วัดชนะท่านก็ส่งหนังสือเตือน การส่งหนังสือเตือนเนี่ยก็คือการยังให้เกียรติกันแล้วเพราะว่าถ้าไม่ส่งหนังสือเตือนวัดเดือดร้อนไงเพราะว่าพอท่านอัดคลิปที่มันมีการบูลลี่การอะไรเนี่ยสังคมเขาโจษจันกันเยอะ และเขาก็จะถามหาสิ เขาก็จะถามหาใช่ไหมว่าท่านอยู่วัดไหนยังไงคนก็ไปขุดประวัติท่านก็รู้ว่าอยู่วัดชนะมันก็เสียหายไปถึงวัดอ่ะเขาก็ส่งหนังสือเตือนว่าให้หยุดการที่จะทำวิวาทะ อนุปวาโทอนุปคาโทอนุปวาโทก็คือพูดว่าร้ายให้ฆราวาสก่อวิวาทะกับฆราวาสไม่จบไม่สิ้นแล้วมันก็ทำให้พระเณรวัชนะเดือดร้อน สมมุตินะถ้าสมมุติว่าท่านคิดว่า เราจะเอาเวลามาเสียแบบนี้ทำไมสมมตินะถ้าเป็นดิฉันที่ดิฉันเป็นท่านอุเทนดิฉันจะรู้สึกว่ากับเคสอย่างเงี้ยนะดิฉันจะรู้สึกว่า เราจะเอาเวลามาต่อปากต่อคำกับไอ้ฆราวาสพวกนี้ทำไมวะ ถ้าเรามองว่าเราเป็นพระพรรษาเยอะแล้วเราก็เป็นครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานน่ะเอาเวลาไปสอนกรรมฐานให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าไปสอนธรรมให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าแทนที่จะเอาเวลามาด่าคนที่มันไม่ศรัทธาเรา มันไม่มีประโยชน์ยิ่งด่ายิ่งอะไรกันมันก็ ในทางพระท่านเรียกว่า วาจาที่เป็นไปกับด้วยความแข่งดีก็คืออวดดีใส่กันน่ะ มันไม่จบไม่สิ้นมันไม่จบไม่สิ้นมันมีแต่ไม่จบไม่สิ้น แล้วพระด่าดิฉันก็บอกแล้วว่าพระด่ากับฆราวาสยังไงพระก็เสียเปรียบ เมื่อยกตัวอย่างถ้าคุณมองเห็นภาพไม่ชัดอย่างเงี้ยท่านอุเทนทะเลาะกับอาจารย์จตุรงค์อ่ะใครมัน ดูแย่กว่ากัน อ่ะใครดูแย่กว่ากัน อาจารย์จตุรงค์ใช้คำหยาบที่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์จตุรงค์ถูกต้องนะแต่อย่างน้อยเขาก็แค่ศีลห้าไง เขาแค่ศีลห้าไง แต่ท่านอุเทนศีล227อ่ะ ทะเลาะกันไปมายังไงยังไงคนก็มองท่านอุเทนไม่ดี ก็น่าจะหยุดก็น่าจะหยุดถ้าเป็นดิฉันนั่นนะดิฉันก็จะรู้สึกว่าก็น่าจะหยุดตั้งแต่โดนหนังสือเตือนละก็หยุดไปแล้วเราก็ ไปสอนลูกศิษย์เราสอนญาติโยมที่เขาศรัทธาเราดีกว่า อันนี้ไม่หยุดจ้า ไม่หยุดจ้าได้หนังสือเตือนปุ๊บ ได้หนังสือเตือนปุ๊บอัดคลิปเลยอัดคลิปแล้วก็ เหมือนจะตำหนิ เจ้าคณะที่ตัวเองอยู่ก็เสร็จดิแทนที่จะน้อมรับแล้วก็แบบ เราก็อยู่ในอะไรอ่ะอยู่ในสังกัดของเขาว่าอยู่ในคณะเขาพูดง่ายๆคืออยู่ใต้อานัตเขาอะ ก็แทนที่จะฟังแล้วก็แบบ อย่าไปต่อปากต่อคำไม่จ้า ไม่จ้าอัดคลิปฉ่ำอัดคลิปฉ่ำน้อมรับปรับปรุงอะไรก็ว่าไป อย่าไปมีปัญหากับเขาอะเพราะเราต้องอยู่ ภายใต้อานัตเขาอะอันนี้พูดตรงๆกันนะคะ หรือท่านอาจจะคิดแล้วว่าไม่สนถ้าท่านคิดอย่างนี้ท่านก็ต้องยอมรับคือท่านก็แบบโต้ตอบได้แหละแต่ท่านก็ต้องเตรียมหาคณะอยู่ใหม่ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่ดิฉันคิดว่าถ้าท่านไม่หยุดอ่ะท่านก็ต้องหาที่อยู่ใหม่แน่นอนเพราะถือว่าฝ่าฝืนไงเขาเตือนแล้วครั้งแรกเตือนด้วยวาจา ครั้งสองเตือนด้วยหนังสือท่านไม่หยุดไง ไม่หยุดครั้งสามก็ต้องลงดาบแล้ว ก็ถือว่าไม่อยู่ในโอวาทไม่อยู่ในโอวาทก็ไปหาคณะอื่นอยู่แล้วก็หายากก็แล้วท่านเป็นข่าวขนาดนี้สมมติ จะไปอยู่คณะอื่นเขาก็ไม่กล้ารับอันนี้พูดตรงๆนะ ยกเว้นว่าไปอยู่ต่างจังหวัดแต่พอได้ไปอยู่ต่างจังหวัดไปหาวัดที่ไม่มีเจ้าวาดแล้วท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดซะ <laughs> ไปเป็นเจ้าวาดเองเลย ก็จบ เสียดายอ่ะสงสารนะอันนี้พูดตรงๆว่าสงสารลึก ลึกๆก็สงสารท่านแต่ว่าทิฏฐิมานะท่านมันเยอะไปหน่อยทิฏฐิสูงเหมือนต้นตาล <laughs> ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอะไรเลยงง แต่ก็ไม่ได้นำพาเขาจะมีคำพูดว่า แต่ก็ไม่ได้นำพา <laughs> แต่ก็ไม่ได้นำพากดตะกร้านะคะไปทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนเพื่อที่จะไปไลฟ์ต่อเอ๊ะพูดยังไงเดี๋ยวจะไปดูบ้านค่ะเดี๋ยวจะไปดูบ้านค่ะพี่โรดนี่ขายปลาทุกคนขออีก2ออเดอร์สุดท้ายก่อนลงไลฟ์ค่ะเดี๋ยว5 โมงลงไลฟ์ก่อนนะ5 โมงลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวขออนุญาต ไปบ้านใหม่ ไปดูหน่อยว่า วันนี้เขาฉาบปูนไปถึงไหนยังไงแล้วฝนตกยังไงบ้างมาดู ต้องไปทุกวัน ทีแรกว่าถ้าฝนไม่หยุดจะไม่ไปแต่นี่ฝนมันหยุด นะคะก็นิดนึง อีก2บ้านนะคะอีก2บ้าน ขออีก2บ้านจ้ะ มีไหมคะอีก5 นาทีนะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วค่ะ กับอีก2บ้านเท่านั้น กดตะกร้าได้เลยค่ะ2บ้านสุดท้ายกดติดตามแล้วขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาเจอกัน อีก2บ้าน สุดท้ายจ้า2บ้านสุดท้ายจ้ามาเลยจ้า ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จ อะไรฝนก็ไม่มีแล้วทำไมยังเป็นแบบนี้อยู่ ปลาอินทรี
เราก็ว่าอะไรวะ
กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าและชำระเงินนะคะขอบพระคุณค่ะ2บ้านนะคะ429 บาทค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานค่ะ2บ้านสุดท้ายใครใจดีกดตะกร้านะคะ ก่อนที่จะเจอกัน อีกรอบหนึ่ง2บ้านค่ะ2บ้านกดตะกร้าได้เลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้านะคะขึ้นฮอต486แล้วค่ะนน2วันถึงค่ะ กรุงเทพและปริมณฑล 1-2 วันได้ของแล้วนะคะ TikTok ส่งของไว้เนี่ยมาเอาแล้วเนี่ยไอออเดอร์เมื่อวานเนี่ยวันเนี้ย TikTok เข้าแล้วพรุ่งนี้ส่งแล้ว กรุงเทพได้แล้วพรุ่งนี้ใครที่สั่งไว้เมื่อวานน่ะ พรุ่งนี้เตรียมรับของเลย กรุงเทพเตรียมรับของได้เลย ส่งเร็ว ส่งเร็วส่งไวไว้ใจ TikTok กดตะกร้าได้เลยนะคะ2บ้านสุดท้ายจ้าขอบคุณค่ะ2บ้านสุดท้ายจ้า กดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าเลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน ใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้าใจดีกดตะกร้า ตกลงพระแท้ไหมคะไม่รู้ค่ะ ดิฉันไม่ได้เล่นพระทุกคน429 บาทนะคะเป็นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ429 บาทค่ะ ชื่นชมครับติดตามตั้งแต่ผ้าส้มชัดเจนและเป็นคน รู้เรื่องและสื่อสารได้ดีมากๆขอบพระคุณค่ะสั่งแล้ว2แพ็ค ที่นี่แค่407 บาททุกคนถ้า407 บาทคุณสั่งเลยนะเพราะปกติช่องทางอื่น429 บาทไม่มีส่วนลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะช่องทางอื่นนะแต่ถ้า TikTok ได้407 บาทแสดงว่ามันได้ส่วนลดเยอะเลย กดตะกร้านะคะกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย อะไรกะถุงอะไรกะ
ค่าปูเขาวันนั้นยังไม่จ่ายค่าปูไข่เออกินกันหมดแล้วยังไม่จ่าย
ใส่นี่ไงเดี๋ยวให้เทียบให้ดู
ค่าปูไข่ค่ะ
เทียบให้ดู เทียบกับหน้าเทียบกับฝ่ามือเลยอะ อีชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย
เธออันเนี้ยเสียแล้วกินไม่ได้แล้วลูก
400 กรัมเอาไปทิ้งซะ
กินไม่ได้แล้วได้มา เพราะมันออกอยู่ข้างนอกข้างหน้า
ถ้าไปเจอแพ็ค150ให้บล็อกได้เลยนะคะเป็นมิจฉาชีพถ้าเจอปลาอินทรีแพรรี่150บล็อกได้เลยเป็นมิจฉาชีพ150มิจฉาชีพ150มิจฉาชีพ TikTok ได้ส่วนลดค่ะ บล็อกได้เลยนะคะพี่บล็อกได้เลยนะแจ้งคนอื่นด้วย พี่โดนมิจฉาชีพพี่จะโดนมิจฉาชีพหลอกนะคะ2บ้านสุดท้ายค่ะมาเร็ว2 นาที2บ้านสุดท้าย2บ้านสุดท้ายกดตะกร้าเลยค่ะจะลงไลฟ์แล้ว2บ้านสุดท้าย2บ้านสุดท้ายกดตะกร้าเลย2บ้านสุดท้าย กดตะกร้าจ้า2บ้านสุดท้ายกดตะกร้าจ้า มาเร็ว2บ้านสุดท้ายกดตะกร้าได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูป สโลแกนเขามีอยู่ สโลแกนเขามีอยู่ค่ะ ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน มีไหมคะ ทุกคนมาเร็ว กดตะกร้าเลยท่านมหาอุเทนโดนซักแล้ว ก็นั่นแหละค่ะ เวรใครกรรมมัน กัมมุนาวัตตีโลโก ดิฉันเคยโดนมาก่อนนะดิฉันไม่ซ้ำเติมท่านหรอกไอ้เรื่องการโดนคำสั่งโดนอะไรลงทันลงโทษเนี่ยดิฉันก็เคยโดนเหมือนกันฉะนั้นดิฉันเข้าใจดีแต่นั่นแหละเวรใครกรรมมันอะ ไปหาวัดอยู่ซะท่านที่มันแบบสบายใจไม่ต้องอยู่ในอานัตใคร <laughs> สมุทรปราการ2 วันค่ะ กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยขอบคุณค่ะทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะ5 โมงแล้วเดี๋ยวเจอกัน อีกทีประมาณ5 โมงนิดๆ5 โมงครึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านถ้าใครแบบที่อยากดูแบบบรรยากาศเดินเล่นไม่ได้ขายของเดี๋ยวเจอกันนะคะแต่ถ้าใครอยากซื้อปลาอินทรีเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนค่ำขอบคุณค่ะบ๊ายบาย